สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์นะคะ พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะคุณครู
งั้นเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่นัชชานะคะ เป็นวิทยากรของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ พี่ๆจะพาน้องๆเดินเที่ยวชมและให้คำแนะนำต่างๆ ก่อนอื่นเราจะไปชมสารคดีซากดึกดำบรรพ์กันก่อนนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ซากดึกดำบรรพ์คือ ซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต ที่ทับถมอยู่ในหินตะกอน เช่น โครงร่างของสัตว์ รอยตีนสัตว์ ซากหอย ซากพืช หรือไม้กลายเป็นหิน การเกิดซากดึกดำบรรพ์ การเกิดซากดึกดำบรรพ์มีสองลักษณะดังนี้ 1. ซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากโครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีต 2. ซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากการประทับรอยของสิ่งมีชีวิต ซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากโครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีต ซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากการประทับรอยของสิ่งมีชีวิต หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดซากดึกดำบรรพ์แล้ว นอกจากนี้ซากดึกดำบรรพ์ยังมีประโยชน์มากมาย เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์กันค่ะ ประโยชน์ข้อแรกก็คือ การศึกษาลำดับชั้นหินจากซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์สามารถใช้ในการศึกษาลำดับชั้นหินได้ โดยซากสิ่งมีชีวิตที่มีอายุมากกว่า จะสะสมตัวอยู่ในหินที่มีอายุมากกว่า ซึ่งอยู่ชั้นล่าง ส่วนซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุน้อยกว่า จะอยู่ในชั้นถัดๆไป ซึ่งอยู่ชั้นบน ประโยชน์ข้อต่อมาก็คือ การระบุอายุของหิน และเปรียบเทียบอายุชั้นหินจากซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์บางชนิด สามารถใช้ระบุอายุของหินที่ซากดึกดำบรรพ์เกิดในช่วงเวลาการเกิดเดียวกันได้ ซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเฉพาะที่พบแพร่หลาย และมีชีวิตในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วสูญพันธุ์ไป จะสามารถใช้ในการระบุอายุของหิน และเปรียบเทียบอายุของหินได้ เรียกว่า ซากดึกดำบรรพ์ดัชนี ประโยชน์ข้อต่อมา การศึกษาสภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่จากซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์สามารถใช้เป็นหลักฐานในการอธิบายสภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่ ขณะที่เกิดสิ่งมีชีวิตนั้นได้ เช่น หากพบซากดึกดำบรรพ์ปะการังในหิน สามารถอธิบายได้ว่า บริเวณนั้นเคยเป็นทะเล หากพบซากดึกดำบรรพ์หอยน้ำจืด สามารถอธิบายได้ว่าบริเวณนั้นเป็นแหล่งน้ำจืดมาก่อน และหากพบซากดึกดำบรรพ์พืช ก็สามารถอธิบายได้ว่าบริเวณนั้นเคยเป็นป่ามาก่อน ประโยชน์ข้อสุดท้าย การศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจากซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์เกิดมาจากโครงร่างหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต ที่ปรากฏในหินตะกอนอายุต่างกัน ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ที่อายุต่างกัน และจากสถานที่ต่างกัน มาวิเคราะห์เพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตจากอดีตจนถึงปัจจุบันได้ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ณัชชามากๆเลยนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกมากค่ะ ได้ไขข้อข้องใจสักที ว่าจริงๆแล้ว เราสามารถนำซากดึกดำบรรพ์ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างค่ะ
สนุกมากๆครับ มีหลายอย่างที่ผมยังไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย เช่น ซากดึกดำบรรพ์ดัชนีครับ เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆสวัสดีพี่ณัชชาพร้อมกันนะคะ เราจะเดินทางกลับโรงเรียนกันแล้วค่ะ